สเก็ตอาวีสัตว์เมื่อเช้าก็โดนแล้วสี่แพ็คคัมภีร์ธรรมดา เดี๋ยวเจอกันที่บ้าน
A few moments later.
มาเด
โอ้โห
เดี๋ยวดิ
พี่ว่าทำอะไรเนี่ยพี่ว่าทำอะไร
เป็นไง เฮ้ย
พี่ว่าทำอะไรเนี่ยพี่ว่าทำอะไรเฮ้ยนั่นเดียว
เฮ้ย
เป็นไง
เป็นไง
เฮ้ย
เอากล่องออก
วันนี้ผมจะมาจะมาอะไรวะ
เปิดสกรีนนี่ครับ
เปิด skin ครับ
จากอะไรครับ
จากเอ้าเอาเรานี่คนในกัน
นี่
ครับ
หมดก็ดีครับ
ชื่ออะไรรัดมิวครับ
โอเค
ไหนหาก่อนกล่องเหรอ
อายะเดินเลยยัง
มีหนึ่งอันก่อนเนี่ยอัน
ได้หนึ่งสองสาม
เฮ้ยแต่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแต่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
A. Fire.
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้กูอยู่ดีอะ
เอาไอ้หน้าหีกู
เฮ้ยแต่
เฮ้ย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 
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้กูอยู่ดีอะ
เอาไอ้หน้า
เฮ้ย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 
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้กูอยู่ดีอะ
เอาไอ้หน้าหีกูไม่ได้วะหน้าหีกูไม่ได้วะ
เก้า
เอา
เอายังเอายัง
ไอ้เหี้ย
ฮะหนึ่งเอาเริ่มไป
สลือชิบหายเออ
โอ้โหนี่เขามีขั้นสูงไอ้แสบ
เฮ้ยไม่เจ็ดสิบอันอ่ะ
เฮ้ย
ไปยูเปิดสามอัน
ว่าเกินอีกเหี้ย
ก็มันได้อันอันละสิบอ่ะ
ไอ้เหี้ยเจ็ดสิบอันเกิน
เปิดเจ็ดอันอ่ะ
เอายัง
มึงหมดแล้วดิ
เอ้าเปิดหมดเลย
ก็ไม่รู้
มันกดรูดอะเมื่อกี้
เออ
เอ้าไม่ได้เลยเลย
ไม่ได้อะไรเลย
ว้าเลย
ไม่ได้อะไรเลย
ว้าดูนะนะ
มันอยู่ที่กูแล้วดิ
หนึ่งสอง
สองก็เฮ้ยเก้าสี่ทั่วไปไปเลยเว้ยกูได้ไปแล้วกูได้ไปแล้ว
ไอ้คำพีขั้นสูง
อ้าวไอ้เหี้ยจบแล้ว
กูได้ตัวเดียวไอ้โดม
ชีวิต
เราได้ตัวเดียว
ได้อะไรบ้างวะ
เราได้ไบโอตัวเดียว่
หนึ งเอาไปไปไป
แพ็คเราอ่ะ เขาเขาได้ทั้งสองคนเนี่ย
เอ้า
น้ากดรูดเมื่อกี้
ได้เก้าสิบอันแล้วนะ
แต่คือ
เอาได้เยอะกว่าหนูอีก
แต่คือหนูไม่ได้ไม่ได้ดีใจเลยอะถามจริง
ไม่ได้คำพีธรรมดา จบแล้วไอ้ปั๊ก
อ้าวเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวจะจบอะไรเราได้ตั้งหนึ่ง skin
เฮ้ยเฮ้ยหมุนหมุนไม่เอาเฉียหมุนไป
อะไร อะไรเราทำอะไรกันเนี่ย
ไอ้เชี่ยตอน
กูไม่ กูไม่ได้อะไรเลยโดม มันไม่ใช่ไอดีกูอ่ะ
เซริก้าอยู่ไหนวะ ไฟเตอร์
คิดว่ากล่องนี้หนูต้องไม่ได้อะไร
กูจะมีไปทำไมวะเนี่ยฮะ
ไอแดนได้ไหมแดนเปิดดิ
กีฬาลูกพ่อ
อ่ะเนี่ย เอ้า กูได้อะไรมาอีกเนี่ย มึงคิดดูดิเนี่ยเอ้า
เอ้า อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตกใจหมด
ไอ้นี่เปิดพาร์ทเฉย
ไม่ได้ไม่ได้เลยเลย
เฉย
ไม่ได้เลยเลย
เหี้ยเอ้ย
ไม่ได้เลยเลย
อะไรปั๊กไหนอะได้อะไร
ไม่ได้เลย
เอาดิ
กล่องสุดท้ายแล้ว
เนี่ยครับน้องๆกดสวมใส่เลยครับ
ไอโดมเรายังไงอะ
วิชานินจา
เราไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
วิชานินจาวิชานินจา
ได้สองอัน
อัญเชิญ skin คีล่า
โอ้ยเหี้ยกูไปร้องไห้แล้ว
อ่ะ โอเค
โอ้โหนี่ก็
โอเคครับทุกคนครับได้
โอเคครับ
ได้มาหนึ่ง skin ครับ คือ skin
ครับได้ทั้งหมดสองกล่องได้มาสาม skin นะครับผมน้องๆครับ
ไม่ทำเลยได้ไหม
โอ้โห กูออกไงล่ะทีเนี้ยไอดีเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วได้ไอ้เหี้ยอะไรล่ะเนี่ยกูนึกว่าอันหนึงกูได้เจ็ดสิบเอ้า
อะไรเยอะ
ทุกคนส่งคลิปมาไลน์ผมด้วย
ครับผมจะส่งในคลิปไปครับ
กูไม่ได้อ่านเดียวล่ะ
ไม่เป็นไร
กูอัด
เอออ่านส่งคลิปไปฟังหน่อยโอ้ยตัดคลิปนานเลยกูว่าหาแน่เลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยออกก่อน ไอ้สัตว์เอ้ยแต่เดี๋ยวกูไปดูฮีโร่อ่ะนะเหี้ยฮีโร่กูดูตรงไหนวะไอ้สัตว์
เย้
พี่วารีครับ พี่ได้อะไรครับ
กูไม่พูดหรอกเหี้ยคนเหี้ยเลย
เปิดกล่องไม่ไม่ได้เลยเลย
เอ๊ะสองพี่น้อง โดดแดนไม่ได้ทุกคน
โอ้ ไอ้เหี้ย ตัวน้อยกว่าไอดีนั้นนี้กูเลย
แต่เดี๋ยวเขาซัดกันนะไอ้ป๊ากูไม่คุยด้วยนะมึงตลกอ่ะ
ให้กูไปเล่นไอดีนั้นเถอะดีแล้ว
มึงตลกเขาซัดแล้วนะ
ดูรูนนี้เหี้ย
บอกแล้วใครไม่ได้หมดล้อ
โอ้ยรูนรูน
มีสองไหมล่ะพี่กับน้องพี่กับน้องคนละกล่องไหมล่ะ
มึงดูรูน
EP สองพี่กับน้องคนละหลังว่ะ
เอ้ยโดมเราโคตรเอ้ยโดม
ฮะ ฮะ
เราโคตรเกลือเลยว่ะ
EP สองพี่กับน้องคนละหลังว่ะ
เฮ้ยมันออกไงวะ
ล้างไม่ได้แล้วไอ้นี่ก็ยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ยเหมือนไม่ได้ใส่เลย
ไอโดมมันออกยังไงอะ
เนี่ยไอ้ตัวนี้เหมือนไม่ได้ใส่เนี่ย
เออก็สามวะ
เอามันอันนี้เหรอไอ้เหี้ยมึงลบไอดีนี้ให้กูหน่อยดิ
เฮ้ยลบได้ไงไม่รู้ตัว แดนเป็นไงมึงพูดความรู้สึกหน่อยดิ
ไม่ได้เลยครับ
ถูกหวยนอนเพิ่งตื่น <laughs> เป็นไง รู้สึกไง
โอ้ยหาความรักความเมตตา
รู้สึกไงครับ คนได้ skin ครับ
ดีใจครับ
ชื่ออะไรครับ
เนี่ยครับน้องๆ
ว้าวสวัสดี
เนี่ยครับ น้องๆซิก้าครับผม
ครับ ตัดไม่เล่นมาทำไมวะ
ไม่มีด้วย
อ่ามันเอาออกยังไงอะ
อันนี้ skin
ไม่รู้
login เฟซไหนครับ
เฟซเก่า
เฟซเก่า กูหาพี่คนนี้เขากดไม่รู้ตัวเลยครับ ไม่ได้อะไรครับไม่พูด
พี่ พี่เขาลองลั่นมาเขาได้เจ็ดยี่เจ็ดสิบอะไรเจ็ดสิบคัมภีร์
ไอ้เหี้ยอันหนึ่งได้เจ็ดสิบ
ไม่พูดครับ สรุปแล้ว
เกลือ
ซื้อมาสองกล่องออก skin สามวันครับ ได้ซิลิก้าสองตัวแล้วก็อะไรตัวหนึ่งนะไวโอเลตเนาะครับ
ไวโอเลตไวโอเลต
แดนลาคลิปหน่อยดิ
บ๊ายบาย